ตอนนี้ท่านผู้ชม ตีสองนะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ตลาด สามนะครับตีสองนะตอนนี้ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีแม่ค้ามาขายผักกัน เต็มเลยนะครับ ข้างบนก็มี ร้านโอ้โหเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับแต่ตอนนี้ดู ตรงถนนก่อนเนาะ นี่ครับตีสองนะครับท่านผู้ชม ก็มีคนมาขายของกันเต็มเลยนะครับ ทั้งผัก ทั้งของสดนี่ครับรถส่งปลานะครับ เนี่ยปลานะครับปลาสดสด นี่พ่อค้าผักนะครับ ตีสองนะครับเขามากันแล้วนะครับ สารพัดครับ นี่ก็ผักเหมือนกันนะครับ อันนี้ผักแบบว่าเหมาเลยเนาะสิบโล ยี่สิบโลครับ
แต่เลยมีไม่มีเลย
ขนมก็มีนะครับขนมก็ออกมาขายแล้วตีสองนะตอนนี้นะ แล้วก็ น้ำเต้าหู้ก็มีครับตอนนี้ตีสองแล้วนะนี่ครับอยากกินน้ำเต้าหู้ก็มาแวะนะครับ ลงไปตรงนู้นอีกหน่อยนึง ตอนนี้ตีสองก็เริ่มมาทยอยกันมานะครับถ้าเต็มเต็มก็ตีสามตีสี่แล้วนะครับ ปลาทูครับ ผลไม้ครับ ผักสดจะเยอะมากนะครับ ผักสดจะเยอะมาก พ่อค้าเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เย็นเลยนะเขาคงกลับไปนอนกันแล้วแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ เต็มเลยนะครับ เห็ด เอาละคราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในตลาดเนาะ ไปดูซิว่าภายในตลาดนั้นเนี่ย เฮ้ยหนาวครับวันนี้มันเดือนธันวานะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะเช้าเนี่ย อากาศโคตรเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเนาะหาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ มีที่จอดหรือเปล่า คือว่าเขาต้องใช้พื้นที่กันทั้งหมดนะครับ ผมจะจอดตรงไหนได้นะจริงๆผมน่าจะไปจอดหน้าเซเว่นนะ เฮ้ยผมจอดตรงนี้แล้ววะ ได้เปล่าวะน่าจะได้อยู่นะเราไม่ล็อกคอเนาะ จอดแป๊บหนึ่ง เอาละเราเข้าไปแป๊บหนึ่งครับที่ผมจอดนี้แป๊บหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ อันนี้เขาขายอะไรหมูหมูต้ม นี่หมูต้มนะผู้ชม ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ข้างในมันเป็นยังไงใช่ไหม หลายท่านบอกให้ผมมาถ่ายตอน กลางคืนผมก็มาแล้วนะเนี่ยตลาดเทศบาลสามนะครับตอนนี้ตีสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ ปลาแห้ง เข้ามาข้างในนี่ก็เริ่มจะ เริ่มจะ มีร้านค้าให้เห็นแล้วนี่ หมูปิ้งนะผู้ชมไก่ปิ้ง โอ้ร้อนๆเลยครับ หมูปิ้งไก่ปิ้งนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นพวกเขียงหมูเนาะ เขียงหมูครับ ทางนี้ ของชำ นะครับ อ่านี่เป็นแคบหมูครับท่านผู้ชม แคบหมู ผมก็เดินไม่ค่อยจะดีนะเพราะว่าขาผมเจ็บข้างหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นหมูปิ้งเหมือนกันนะครับ หมูปิ้ง โหข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ ควันนี่ขึ้นฉุยเลยครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลย เมื่อกี้ผมลืมปรับแสงกล้องไงว่า ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวขาวนะครับแล้วก็มีไก่ทอด คู่กับข้าวเหนียวครับ หนังไก่ทอดครับ นี่ครับ ทำกันสดๆ ออกตรงนี้ครับแล้วก็ไปทอด โอ้โห ขายดีเนาะเพราะว่าดูจาก ดูจากหนังไก่แล้วท่านผู้ชมแบบโอ้โหมันกิโลมั้ยเนี่ย วันละกิโลครับเนี่ย
เป็นร้อยโลนะ
ร้อยโล วันเป็นร้อยโลนะท่านผู้ชม เขาขายยังไง ขายเป็นขีดหรือเป็นถุงครับ
อันนี้ครึ่งขีดยี่สิบบาทค่ะขีดละสี่สิบ
อ๋อครึ่ง ขีดละสี่สิบอันนี้อันนี้ครึ่งขีด ยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมโอ้โห ขายวันละร้อยโลอ่ะ ไม่รวยไปไหนอะเนาะ ดูกระทะเขาครับ มากินกันได้มารับประทานมาซื้อกันได้นะท่านผู้ชมนะตลาดสามนะครับตีสอง ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ พ่อค้าแม่ค้า โอ้โหอันนี้ขนมปัง ขนมปังทำไมเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย หมูครับท่านผู้ชม หมู ดู อือหือ หมูแล้วก็มาร้านประจำผมนะที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าผมซื้อมาสิบห้าปีนะแล้วผมก็เลิกขายไก่ไป ไม่นานเองนะครับ สิบห้าปีให้หลัง
เราจำด้วยมึงเราไปจำใหม่
พี่น้องไก่สด <laughs> มาอีกแล้วแต่วันนี้มารอบดึกครับไม่ใช่มารอบกลางวัน
สั่งโจ๊กไปไม่เห็นได้กินเลยเนี่ยไม่ได้อ่านเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีใครมาส่ง
สามร้อยลูกห่างก็
<laughs> อืม
ฝากมาเลย
นี่ครับไก่สดสด ร้าน ไก่โต๊ะนะครับชื่อร้านสองพี่น้องไก่สดอ่าแต่เจ้าของร้านชื่อโต๊ะนะนี่ มาอุดหนุนกันได้ท่านผู้ชมมีทุกส่วนของไก่อ่ะมีทุกส่วนของไก่ โหวันนึงกี่โลนะพี่
วันนึงกี่โลสามร้อยโลก็เอาละ
สามร้อยโลก็เอาแล้วว่างั้นอ่ะโห มันไม่เป็นพันโลเลยอย่างเงี้ยอืม
ตัวหัวฟันปากเลย
อืม โอ้โห
นิดเดียว
เยอะจริงๆนะครับ ไปเราดูดูเรื่อยๆนะครับ หมูหมู นี่ ความชำนาญนะครับ โอ้โหมีดต้องคมจัดๆเลยนะเนาะ ปื๊ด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 เลยอ่ะ โอ้
ต้องรีบต้องรีบ
ท่านผู้ชมต้องดู
ถ้าไม่รีบมันจะไม่ทันลูกค้า
ดู มีดต้องคมจัดแล้วก็ต้องชำนาญจริงอ่ะเพราะต้องใช้เวลาต้องต้องรีบนะครับ ปื๊ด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 เลาะกระดูก โอ้
ให้ไวที่สุด
มือนี่ไม่ได้กินเราอะนะ <laughs> เคยพลาดมันต้องมีมั่งนะท่านผู้ชม
ไม่ค่อยได้กินเยอะ
เลยโอ้ ชำนาญนะใช้ความชำนาญครับ
นี่ไม่ได้ของขวัญปีใหม่เลยนะโอ้
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่
เลิกขายไปเลยเหรอ
<laughs> อ่าครับไว้โอกาสหน้าก่อน <laughs> ไม่มีห้องน้ำทางนู้นด้วยนะครับ สบายโอเคไปต่อนะครับ โอ้นี่ก็ เป็นซอยที่ขายหมูขายเนื้อตลอดเส้นทางเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ดูดิ นะฮะเดินไปเส้นนี้ก็คือ เนื้อสัตว์ล้วนๆแหละครับเนาะ อันนี้นะครับไป ตอนนี้ก็ ดึกมากนะครับแล้วก็หนาวด้วยหนาวจัดๆเลย <laughs> เนื้อสวยๆนะครับเนื้อหมู บรรยากาศท่านผู้ชม เขียงหมูครับ ตลาดใหญ่สุดในอุตรดิตถ์แล้วครับเขียงหมูตลาดสามนะครับ ตลาดไก่ตลาดหมูครับ เดินลำบาก คึกคืนดีเนาะนี่ตีสองนะท่านผู้ชม คึกคืนมากๆเลยอะ ร้านส้มโอไก่สดครับ
ใช่ค่ะร้านส้มโอไก่สดค่ะ
อ่าส้มโอไก่สด <laughs> เข้ามากันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเลยนะครับท่านผู้ชม มีทุกส่วนเหมือนกันนะครับ มาอุดหนุนกันได้เนาะ นี่เป็นร้านผัก นี่ผักสดครับท่านผู้ชมตีสอง ผักสด
การนอน
เห็ดครับ เห็ดก็มีแน่ มีทุกอย่างเลยนะครับตีสองเนี่ย กาแฟโบราณวิกาแฟโบราณท่านผู้ชม ร้านน่ารักนะกาแฟโบราณครับ <laughs> นี่ร้านกาแฟเหมือนกันนะครับ ร้านน่ารักดีเนาะเป็นวิถีชาวบ้านเนาะวิถีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ผมก็สาดกล้องไปทั่วเลย อันนี้เป็นพวก ของแห้งนะครับลูกชิ้นเส้น ของแห้งครับ อันนี้อะไรอะลอดช่องโหอันนี้ขนมหวานนะผู้ชม ขนมหวานครับลอดช่องเผือก ลอดช่องเผือกพิจิตรนะครับอืมตีสองก็มาแล้วอ่ะอืม โอ้โหเต็มคันรถเลยนะครับ ก็เป็นอาชีพของ ชาวตลาดเนาะสำล้อแดงหนึ่งคัน ขนของ รอบละยี่สิบสามสิบแล้วแต่ของเยอะของน้อยนะครับ รอบหนึ่งก็ยี่สิบบาท สามสิบบาทแล้วแต่ของเยอะของน้อยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยวิ่งสิบรอบก็สองร้อยแล้วนะครับ สองสามร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม อันนี้เป็นขนมไทยครับนี่นี่นี่หมี่พัน มาตั้งแต่ตีอะไรครับเนี่ย
เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนโอ้โหเที่ยงคืนก็มีให้ทานแล้วท่านผู้ชมนี่ หมี่พันมาแวะได้เนาะ เนี่ยครับหมี่พันทำสดๆเลยนี่อืม นี่ครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะครับเอาไปให้คนกรุงเทพกินเขาบอกเอาพลาสติกมาให้ผมทำไมว่างั้น โอ้โห
แต่บางคนเขาก็ชอบนะ
กินไม่เป็นในคนกรุงเทพอ่ะ
ถ้าเขาคนกินเป็นเขาจะชอบ
<laughs> ผมซื้อไปฝากเพื่อนที่คอนโดบอกใส่พลาสติกมาทำไม
ไม่ที่ใสๆมัน
กินไม่เป็น
ถ้ามันอย่างนี้มันจะแข็ง ถ้ามันนิ่มแล้วมันก็จะอ่อน
อืม อ๋อ
อร่อย
อร่อยครับผู้ชมมาลองได้เลยนะครับอร่อยจริงอะผมก็กินประจำตั้งแต่เด็กยันโตนะคนอุตรดิตถ์
เขาบอกว่าอะไรนะ
มีพัน
พิซซ่าพิซซ่าอุตรดิตถ์
พิซซ่าอุตรดิตถ์
เขาพูดกัน
<laughs> ขายดีครับขายดี <laughs> นี่รสช่องครับโอ้โหสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ช่องกะทิ มีทุกอย่างเลยเนาะที่เนี่ย นี่ขนมไทยครับ นี่คือเราเรามารับไปขายได้นะเนี่ยดูท่าทางแล้วเนาะ ทองหยอดทองหยิบ
มีทุกอย่าง
ขนุนนะครับอืม
หยิบทองหยอดฝอยทอง
อืม ทองหยิบทองหยอดดีครับทำเองไหมครับหรือว่ารับมา
ฮะ
ทำเองหรือรับมาครับ
ทำเอง
ทำเองนะคุณป้าทำเองนะครับ
อร่อยยาวเนี้ย
ก็มารับไปขายได้สิบแล้วเท่าไหร่นะสิบ
เอาไป ละแปดสิบเอาไปขาย
สิบแล้วแปดสิบนะครับอ๋อท่านผู้ชมมาได้นะรับไปขายได้สิบละแปดสิบครับ
อ่า
คุณป้าอะไรครับ
ตะวันนาคา
คุณป้าตะวันนาคา
เบอร์ไปเลยจะขายสั่งเลย
อ๋อนี่ ขนมไทยบ้านเกาะนะครับ
พี่ชาย
อืม มาสนใจมานะท่านผู้ชมนะมารับป้าไปขายได้เพราะว่าป้าคิดแค่สิบละแปดสิบเองเนาะก็กำไรยี่สิบแล้วอะ ขอบคุณมากครับ มันก็เป็นพวกเส้นพวก อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่นอนนอนดึกจังอะหรือว่ายังไงอะตื่นไวเหรอ <laughs> เป็นผักนะครับผักสดอ่าน้องมาขายผักสดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา ถั่วพูใช่ไหม <laughs> เรียกว่าถั่วพูนะครับน้องมาขายถั่วพูท่านผู้ชมมาอุดหนุนได้เนาะถุงเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทอ่าถุงมันเริ่ม ถุงเนี่ยนะสิบบาทอ่ะ อืมท่านผู้ชม สิบบาทเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผักกูด
ผักกูดอ๋อคนอื่นเรียกผักกูดท่านผู้ชม อ่าคนอื่นเรียกผักกูดนะครับ น้องน่ารักเนาะมาช่วยแม่ขายแล้ว มีผักสดนะครับ ตีสองน้องตื่นมาขายผัก หลังพึ่งครับเอ้ยขนมขี้หนูท่านผู้ชม ขนมขี้หนู เนี่ย หากินยากนะท่านผู้ชม ขนมขี้หนูนะครับผมเรียกขนมขี้หนูนะไม่รู้ที่อื่นเรียกว่าอะไรแต่อุตรดิตถ์เรียกขนมขี้หนูนะครับ มันจะเป็นแบบผงผงนัวนัวท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมโคตรชอบกินเลยตอนเด็กๆนะครับ มันจะมีสองแบบครับแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดอ่า นี่นี่แบบเผ็ดครับ นี่ครับอันนี้แบบเผ็ด โอ้ หากินยากอยู่นะ ข้าวแช่อืมข้าวแช่ก็มีนะท่านผู้ชม อุ้ยจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเสียงเพลงเข้านะครับท่านผู้ชม เสียงเพลงเข้าเดินก่อน เดินก่อน อันนี้หน่อไม้ครับกับขิง
ไม่รู้
ท่านผู้ชมเวลามาซื้อเอาให้ดีๆนะครับหน่อไม้กับขิงใกล้เคียงกันนะ อันนี้ขิงครับ
ขิงกระชายมีหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้ <laughs> แล้วเขาก็มีกระชายด้วยนะ กระชายสดนะ
ไม่รู้อะไรเจ็บปีป่ะ
เฮ้ย มีติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่ติดนะโหขนมไทยนะผู้ชมตีสองครับมีขนมไทยขายนะ อืม มี อันนั้นเขาเรียกอะไรข้าวเหนียวข้าวเหนียวแก้วลำไยนะฮะผมเรียกไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรครับ
เปียกลำไย
ขนมเปียกลำไยนะผู้ชม
ข้าวเหนียวเปียก
ข้าวหนมเปียกลำไยอันนี้อันนี้ปลากิมป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าขนมปลากิมนะไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะ มาแวะได้นะผู้ชมตลาดสามนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เที่ยงคืนก็เริ่มมีมาแล้วโอ้โห
มาเช้าไม่มีแล้วนะคะ
ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ครับท่านผู้ชมดูนั่นบัวลอยไข่หวาน ขายหมดทุกวันไหมครับ
ตีสี่ตีห้าหมดแล้วค่ะ
โอ้โห ตีสี่ตีห้าหมดนะผู้ชม ต้องมาให้ไวนะ สองโมงเช้าไม่ได้กินนะครับต้องต้องไวนะครับ ชื่อร้าน
เจ๊ก็ขนมหวาน
เจ๊ก้อขนมหวานนะครับมามาอุดหนุนกันได้นะผู้ชม ดูดิน่ากินไหม แหมอันนี้ใส่ปลาตั้งโกหน่อยแจ่มเลยนะครับนี่ข้าวส่วนโซดำ ขอบคุณมากครับผม ขนมจีนท่านผู้ชม ผมไปดูขนมจีน โอ้โหคือขนมจีนเยอะมากนะเห็นไหม คือเส้นขนมจีนสิครับ เป็นตับเลยอ่ะ ขนมจีนตีสองนะผู้ชม โอ้ย เต็มหม้อเลยนะครับ มาตั้งแต่เที่ยงคืนไหมครับ เที่ยงคืนเนาะ โอ้ ขายหมดทุกวันไหมครับเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมดู ดูนี่ ผมผมดูจากสายตาน่าจะเป็นร้อยโลนะครับน่าจะเป็นร้อยโล เส้นขนมจีนนะครับ เป็นร้อยโลนะพี่เนาะ อืม แล้วเขาก็มีน้ำยาแล้วก็มีน้ำพริก แล้วอันนี้อะไรครับที่มีลูกชิ้นน้ำยาป่านะครับน้ำเงี้ยวมีไหม
น้ำเงี้ยวยังไม่ได้ทำ
อ๋อน้ำเงี้ยวทำเหมือนกันอ๋อแต่ยังไม่เสร็จ อืม
ของยังไม่มา
อืม โอ้โห ชมนึกดูว่าเขาจะขายดีขนาดไหนอะ
คิดตัง
เต็มไปหมดเลยอะ
คิดตัง
โอ้ โอเคครับท่านผู้ชมก็ พาท่านผู้ชมเดินดูเนาะเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ของชาวตลาดสามนะครับ ยามค่ำคืนแบบนี้ เม็ดเงินมหาศาลหลั่งไหลนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าช่วงตีสองตีสามแบบนี้ จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้วันหนึ่งโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับนี่ปลาโอ้โหเดี๋ยวนะปลาท่านผู้ชมปลาปลา อื้อหือปลาสดๆเลยอะ คือสดสด สดสดๆดูสิครับ ปลาดุก ปลาดุกสดๆเลยครับ โอ้โห โอ้โหนี่คือเยอะ โอ้ย ปลาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยปลาตะเพียนเปล่ามันปลาทับทิม ขายหมดทุกวันเลยพี่ หมดทุกวันหืม เป็นตลาดปลาที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ โอ้โห ปลาทั้งนั้นเลยครับ แม่ ไม่มาถ่ายก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหวิถีชีวิตชาวตลาด สุดยอดจริงๆ อือหือ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น น้ำพริกครับท่านผู้ชม น้ำพริก น้ำพริกอะไรบ้างครับป้า
ปลาย่างปลาร้า
สองอย่าง
กะปิน้ำปลาพริกเผา
โอ้โหมีครบเลย ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาท
ขายหมดทุกวันไหมครับ
เขาส่งให้หมดทุกวัน
หมดทุกวันเหรออือหือท่านผู้ชม คุณป้าบอกขายหมดทุกวันนะครับเนี่ยถุงละสิบบาท โอ้โหวันหนึ่งทำนี่ น่าจะเลยยี่สิบโลมั้งครับป้า
เลย
โอ้โห คนจะดิดกินน้ำพริกกันมากมายขนาดนี้
ก็ถุงละสิบบาทแล้วเนาะมันไม่ได้แพงอะไรตรงไหนมือหนึ่งก็พอแล้ว
อืม อือหือ
มือต่อมือ
แสดงว่าของป้าต้องอร่อยอ่ะไม่งั้นจะขายหมดทุกวันได้ไงนะเขารับไปขายนะครับ
เขารับไปเขารับไป
ป้า เหรอป้าชื่ออะไรครับ
เข
เฉยเหรอ
เข
เพ อืม มาอุดหนุนกันได้นะหน้าธนาคารออมสินนะครับตั้งแต่ตีหนึ่งไปอะนะก็เจอคุณป้าขายนี่นี่
จ้ะ มาตั้งแต่เที่ยงคืน
มาเนี่ยเที่ยงคืนทำมาจากบ้าน
เรามาตักนี่เอา
แล้วก็มาตักนี่เอา เห็นแล้วน้ำลายแตกนะผู้ชมดูนี่ ผักต้มสักหน่อยนึงอะเนาะ
เออสบายหน่อย
แม่ สิบบาทนะท่านผู้ชมดูที่ว่าจังหวัดไหนเขาขายกันสิบบาทนะผู้ชมในอุตรดิตถ์นะ มีจังหวัดนะ
ตอนตอนตอนเช้าข้างบนคือยี่สิบบาท
อ๋อถ้าตอนนี้สิบแต่ถ้าขึ้นไปข้างบนยี่สิบนะผู้ชม <laughs> ข้ามถนนไปอีกราคาหนึ่งแล้วนะ <laughs> อ้าวใครอยากจะมา รับของคุณป้าไปขายก็มารับได้เลยนะเนี่ยเขาป้าเขาคิดสิบบาทรวดใช่ไหมหรือว่ามี
ถุงแปดถุงแปด
สิบ สิบละแปดอ๋อเหมือนกับป้านั่นเลยนะครับสิบละแปด ก็สิบถุงแปดสิบบาทนะครับ สิบถุงแปดสิบบาทนะครับช่องทางนะชี้ช่องทางรวยนะผู้ชมนะมาติดต่อได้นะครับ ของคุณป้านี่หน้าธนาคารออมสินนะครับ โอ้โห ใครไม่รู้จะทำอะไรก็มานะ มีทุกอย่างจริงนะโอ้น้ำพริกน้ำปลา พริกปลาย่างพริกปลาล้าน้ำพริกกะปิน้ำพริกเผาก็มีครับนี่ นี่พริกเผานะ พริกกะปิด้วยนะครับ โอ้นี่แสดงว่ามีคนมาสั่งไว้นะครับเนี่ยดูดิ
นี่เขาเอาสิบสองหิ้ว
อืม อ๋อหิ้วได้เลยนะครับสิบสองหิ้ว อืม สิบสองหิ้วครับ
เมื่อกี้ไม่ลงมาขายอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ ขัดตอนไปนิดนึงนะครับ ยังอยู่กับน้ำพริกของป้าอยู่นะครับ แหม่นานๆ ผมไม่รู้นะว่าธุรกิจน้ำพริกจะขนาดนี้ครับหมายนะครับสิบสองหิ้ว อือหือ ขายน้ำพริกอย่างเดียวครับ แน่นอนจริงๆครับ โอ้โห โอเคท่านผู้ชม ผมก็คงพาท่านผู้ชมมาชมตลาด กลางคืนเนาะ ตลาดสามนะครับ ก็ น่าจะทำให้ผู้ชมนั้นได้เห็นวิถีชีวิตนะครับของชาวตลาดสามนะครับ ว่าเขาสร้างรายได้กันได้เนาะในช่วงที่ ค่ำคืนดึกดื่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ขายไปเรื่อยบางร้านเนี่ยตีสี่หมดนะมาเที่ยงคืนใช่ไหมตีสี่หมดแล้วครับ ตีสี่หมดแล้ว บางร้านนะ บางร้านก็อยู่ยาวครับยาวไปถึง เช้าก็มีนะครับ ผู้ชมก็มาอุดหนุนมาเดินซื้อหาของได้แล้วราคาถูกนะผู้ชมตอนเช้าเนี่ยเรามาอย่างเงี้ยเขาขายในราคาส่งครับถูก แล้วก็ขายหมดไวด้วย อย่างน้ำพริกเมื่อกี้สิบละแปดสิบนะครับขนมหวานสิบละแปดสิบ หลายๆอย่างครับสิบละแปดสิบหมดเลยก็คือซื้อไป สิบหนึ่งอะเราก็ได้กำไรยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเอาไปบวกเพิ่มลดอะไรยังไงก็ตามนะครับ หน้าธนาคารออมสินนะครับเนี่ยนะ โอเคเนาะแล้วเจอกันใหม่นะผู้ชมนะครับกับ โอดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับตีสองกว่าง่วงนอนแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนบายครับ